โอ้ย
เอ้าเนื้อบุญ ยังไม่นอนอีกเหรอมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้
รอตาเอกอยู่ค่ะ
ตาเอกยังไม่กลับอีกเหรอนี่มันก็ดึกแล้วนะ อ๋อ คงจะไปนอนค้างบ้านหนูออนนั่นแหละ
ไม่หรอกค่ะก็คุยกันแล้วว่าจะไม่ไป
ก็โทรไปตามสิ
ไม่รับสายไม่โทรกลับหนูถึงได้เป็นห่วงอยู่นี่ไงคะ
นู่นไงมานู่นแล้ว ว้ายตาเอกหนูออนเป็นอะไรลูก
ไว้ค่อยคุยนะคุณย่าผมพาออนขึ้นห้องก่อน
ไปไปไปเดี๋ยวย่าไปเปิดประตูให้ลูกแล้ว
คงสำออยเรียกร้องความสนใจสิท่า
หนูออน โอ้ยลูก เอ้าหนูออนเป็นอะไรเนี่ยลูกหน้าแดงเหมือนโดนใครตบมา
ไว้ผมกลับมาจะเล่าให้ฟังนะครับ
จ้ะจ้ะ
นี่ เพิ่งกลับมาจะออกไปไหนอีก
ผมมีที่ที่ต้องไปครับคุณย่าครับผมฝากดูออนด้วยนะครับ
จ้ะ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 ลูก หนูออน ลูก
นุ้ย ฝากบอกเม้งทีว่าฉันมีเรื่องให้ช่วย
เฮ้ย ไปนอนเถอะ เครียดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก
นิราออนโดนคนดักทำร้าย
มีนกับพ่อไม่เกี่ยวเรื่องนี้นะ
ผมยังไม่ได้บอกเลยนะว่าคุณเป็นคนทำ
นั่นน่ะสิ จะร้อนตัวไปทำไม มีนกับพ่อไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ก็มีนเห็นเอกมาหามีนที่บ้านตอนนี้มีนก็คิดว่านางออนมาใส่ร้ายอะไรพ่อกับมีนไม่งั้นเอกจะมาทำไม
นิราออนคงใส่ร้ายใครไม่ได้หรอก เพราะตอนนี้ยังสลบไม่ฟื้นเลย แต่ผมมีคนที่เป็นพยานให้ได้
หนูออนหนูออน หนูออนลูกโอ้ย ไม่เป็นไรแล้วนะลูกปลอดภัยแล้วอยู่บ้านเราแล้วลูกอยู่บ้านเราแล้ว
คุณย่าคะออนกลับมาอยู่ที่บ้านได้ยังไงคะ
ตาเอกพามาส่งน่ะ
คุณเอก
ใช่
คุณเอกเป็นคนช่วยเราเหรอ แล้วคุณเอกอยู่ที่ไหนคะ
ออกไปแล้วบอกว่ามีเรื่องต้องทำนะหนูออนหนูออนเล่าให้ย่าฟังนะลูกนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตาเอกอะเอาหนูมาส่งแล้วก็ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟังเลย
ลูกน้อง มีคนมาดักทำร้ายออนระหว่างทางไปโรงพยาบาลค่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่หนูออนบอกว่าลูกน้องลูกน้องนี่ต้องหมายถึงลูกน้องไอ้กำนันเรืองใช่ไหม
จะสร้างเรื่องใส่ร้ายใครเนี่ย ให้มันมีหลักฐานหน่อยนะ พูดปากเปล่าเนี่ยใครก็พูดได้
ก็ถ้าไม่ใช่นางมีนกับพ่อมันแล้วจะเป็นใครเพราะตัวของหนูออนเองเขาไม่เคยมีศัตรูที่ไหน
ใครจะไปรู้ล่ะคะฮะนางคนนี้อาจจะสร้างเรื่องจ้างใครมาเรียกร้องความสนใจก็ได้นะคะคุณแม่
คุณย่า
ไปเลย ไปเลยออกไปเลยพูดจาอะไรไม่เคยสร้างสรรค์เลยไปกลับห้องไป อยู่ใกล้แล้วฉันอารมณ์เสียทุกที คนมันมีอคตินะลูกนะหนูอ่อนอย่าไปสนใจ โอ้ยแม่คุณของย่าเจ็บมากไหมเนี่ยลูก เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมานะลูกนะ
เม้ง แกพูดได้เลยไม่ต้องเกรงใจใคร
คนของกำนันเนี่ย ไปทำร้ายผมที่ไร่ แล้วก็ตามไปดักทำร้ายคุณนิราออนต่อครับ
นี่ แกมันคนของ เฮ้ย
หนีเหรอมานี่ มากนักหรือไง
ใส่ร้ายก็หน้าด้านๆไหนล่ะมันอยู่ไหน
มันหนีไปตอนผมไปช่วยนิราอ่อน
จะพูดจะจาอะไร ให้เกียรติกำนันอย่างฉันด้วย จำคนผิดหรือเปล่าแล้วมาทึกทักเอาว่าเป็นคนของฉัน แบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย และต่อให้เป็นคนของฉันจริง ก็ไม่ได้จำเป็นว่าฉันต้องเป็นคนสั่งสักหน่อย เอกก็เหมือนกัน เป็นคนรักลูกสาวฉันแบบไหน บุกมาหาเรื่องถึงบ้านด้วยเรื่องผู้หญิงคนอื่น แบบนี้มันไม่เห็นหัวกันเลย ฉันไม่เอาเรื่องที่ทิ้งลูกสาวฉันไปแต่งงานก็ดีแค่ไหนแล้ว ไว้ให้จับคนร้ายได้ก่อน แล้วถ้ามันบอกว่าเป็นฝีมือฉัน แล้วค่อยมาคุยกัน
มีนเสียความรู้สึกกับเอกมากเลยนะคะ
เชิญ
ไม่รู้สึก ว่ารักทลายตอนไหน รู้ก็วันที่ใจทั้งใจมีแต่เธอ คำว่ารักเธอ